สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันพฤหัสที่ 18 มิถุนายนนะคะสำหรับวันนี้ราคาทองคำสามารถผ่านแนวต้าน 1,190 ขึ้นมาได้นะคะ เปิดตลาดที่ 1,184 เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,184 ถึง 1,197 ดอลลาร์อ่อนค่าลงมาที่ 93.85 นะคะ ส่วนเงินบาททรงๆตัวที่ 33.60 นะคะ เฟดก็เมื่อคืนนี้คงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่เดิมนะคะ แต่ปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจรวมถึงคาดว่าสิ้นปีนี้อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 0.625% แล้วก็สิ้นปีหน้าอยู่ที่ 1.625% นะคะ ซึ่งต่ำกว่าประมาณการครั้งก่อนก็ทำให้นักลงทุนคลายความกังวลในเรื่องเฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ นอกจากนี้ก็มีเรื่อง ECB เผยเดินหน้า จะเรื่อง QE 1 ล้านล้านยูโรนะคะ แล้วก็ผลของ QE ก็ปรากฏชัดในด้านบวกด้วยนะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจคืนนี้จะออกมาค่อนข้างมากนะคะ ก็มีทุ่มครึ่งดัชนีราคาผู้บริโภคจำนวนผู้ขอรับประกันการว่างงานรายสัปดาห์ ดุลบัญชีเดินสะพัดนะคะ แล้วก็ช่วง 3 ทุ่มมีดัชนีกิจกรรมภาคการผลิตในเขตฟิลาเดลเฟีย แล้วก็ดัชนีชี้นำภาวะเศรษฐกิจเดือนพฤษภาคม สำหรับภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็มีการดีดตัวขึ้นมาได้นะคะ ผ่านแนวต้าน 1,190 ก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้าน 1,200 เหรียญ ถ้าผ่านได้ก็ไปต่อ 1,230 เหรียญนะคะ ในช่วงนี้ ที่เราเคยบอกไว้นะคะว่าถ้าผ่าน 1,190 เนี่ยให้ follow long นะคะ เพราะว่าแนวโน้มก็ มีสัญญาณที่เป็นบวกมากขึ้นนะคะ แนวต้านวันนี้ก็ 1,210 แล้วก็ 1,210 1,200 เหรียญ แล้วก็ 1,210 นะคะ ส่วนแนวรับที่ 1,185 แล้วก็ 1,180 นะคะ เราก็ให้ Trading Long สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ